อุ้ย ก่อเป็นก่อด้วยครับ
นี่ครับ อุ้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้
อุ้ย งามแห้งครับผม
เป็นจุ่มเลย
ดอกก็กำลังงามครับผมจำ
โอ้
โอ้ย เขียนว่างามไปก่อนเนาะ
นี่ครับเอา สองบาทสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมวันนี้มาพอกับสองวันในช่วงบ่ายครับผมวันนี้
ครับผม
เป็นคลิปพิเศษครับมาพอเห็ดหาดหมู่ใหญ่นึงครับผมพุ่น
ของแสบครับผม
แม่นครับผม
เอาไปหนึ่งกระแสบเนาะ
แม่นครับ
อย่างเพิ่นก็เป็นยาครับผมแต่ว่ามื้อนี้สองบ่าวขออนุญาตตัดขาครับผม
แม่น ครับผม
ครับ
เพราะว่าลงไปบ้านก็ต้องตัดขาคือเก่าครับผม
แม่นครับพิกัดเก้าไม้เดิมครับผม ดอยอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ครับ
แม่นครับพี่
อ่ะเห็ดหาดมีแต่งามเลยครับ
ย้ายกันไปพุ่น
เป็นยาด้วยครับผม เอาไปหนึ่งไปแกงนุ่มแห้งครับผม
เอาไปผัดพริกกระแสบเนาะมึง
แม่นครับผมขนาด
อุ้ย
อู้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 
อุ้ย งามแห้งครับผม
เป็นสีนุ่มคือจังเห็ดนาแลครับผม
เนียน
พี่น้องอาจจะหู้ดีเพราะว่าบางคนเพิ่นก็มักกินเนาะเห็ดหาด
เนียนครับผม ได้หลายเติบได้เบานี่
นี่ครับ ไปกี่เก็บกับเอื้อยแนทเนาะแต่ว่าเอื้อยแนทขึ้นดอยสูงครับผม
เนียน อืมก็มาดอยเดียวกันครับผม
นี่ครับ นี่เป็นดอกงามครับ
โอ้ยพี่
พูด
โอ้ย เขียนว่างยางไปก่อนเนาะ
นี่ครับเอา นำอย่างเดียวเนาะ
ดอกน้อยอะไรก็จะเอาบ่ได้ก็จะบ่ได้เอาครับผม
แม่นครับ ที่แรกสองมาบ่ ตัดขาครับผม
แม่นกินบ่เป็นเนาะช่วงแรก อันเอื่อยมาผัดพริกให้กินอุ้ยแซ่บครับผม
นี่ครับ เอานี่ มันอย่างเต็มกระตาเลย
อืม นี่
อืม
ยางเพิ่นนี่กินสดๆได้เลยเด้อนี่
แม่นครับผม
เพิ่นเป็นน้ำนมครับ เพิ่นเป็นยาพร้อมครับผม
ปีก่อนเนาะเก็บไว้
แม่น เอื้อยเพิ่นมาเก็บคุปีเด้ผมนี่
นี่หอมแห้งครับผม
ยางเพิ่นดอกงาม พี่ งามเนาะไปเลย
พี่ว่า
ผมเกือบ
อืมหลายนี่ พี่ว่า ไป
ดอกน้อยๆก็มี
อืม
นี่บ่
อีกเต็มเลยครับผม
เนี่ย เต็มเลยครับ
โอ้ย ก่อเป็นก่อด้วยครับ
นี่ครับนี่ ดอกง่ายนี่ครับ
นี่ครับ
พี่ดอกน้อยๆเพิ่นเต็มเลย
นี่ครับ เต็มเลย
นี่นะ ขนมเพิ่นใหญ่มากกว่านี้เนาะ
นี่ครับผมตอนนี้พอดีงาม
นี่
กำลังจุ่มๆครับ
คนนี้กำลังงามครับ
แกงแซ่บครับ
ความแซ่บเห็ดชนิดนี้ก็บ่แพ้เห็ดอื่นเด้อครับ
นี่ครับ หอมเนาะ
หอม อืม ตั้งแต่เคเคแล้วครับ
หลายเติบด้วยครับผม
นี่ แต่ว่าเบาเนาะ
แม่นครับผม
นี่ได้แต่ดอก
ครับ อืมเป็นจุ่มเลย
ดอกก็กำลังงามครับผมซ้ำนี่ ซ้ำนี่พอดีกินเนาะ ว่าถ้าดอกเพิ่นงะกว่านี้ก็สิ ขอบดอกสิเพิ่นเห็นอู้บางทีละครับ
นี่แม่น
เป็นน้ำนมเนาะ
แม่นครับผม หลางเอ้ยหลางเหนียวเบาๆแม่นบ่
เหนียวอยู่ดิ แม่น
ได้
พี่ขึ้นมาพี่ โอ้ย
เพิ่นนี่เพิ่นห่มใหญ่เติบอยู่
นี่ กำลังงาม
อืม อืมโอ้ยสวยงาม
อืม อย่างมาถึงมือพอโอ้นั่นบ่ครับ
อืม อย่างหลายแห้งครับผม
แต่ว่าท่านนี่เผอิญน้ำนมนี่
แม่น เห็ดก่อแดงก็ได้ครับผม
มันก็ต้องเริ่มออก
พี่ได้บ่ อืม
โอ้ได้
อืม
มันยังอยู่บ่ แม่นกัน
ไป
มันกำลังสิออก เดี๋ยวข้างบนก่อนเนี่ยเดี๋ยวเขาเอาสิก่อน
มีบ่
มันจะออกหรือเปล่า
คือจั่งเห็นหลายอยู่เดะ
เพราะช่วงเขาเก็บผิดเนี่ย
แม่น
เห็นเบอร์สิมาสิ
น้ำหนามอยู่ครับผม
น้ำหนาวนี่สงสัยก็เห็ดปวกได้เนี่ย มีก่อด้วยครับผม สี่ดอกงามๆครับ
นี่ได้หลายเติบไปล่ะ
หลายหลายเติบเด้ ไหนก็พูดก้อนบ่ ก็ต้องขึ้นไม่ซื้อดอก ดอกใหญ่กว่านี้แล้วนี่ให้ซื้อได้หลายเนาะ เพราะว่าแบบนี้แซ่บกว่าครับ
นี่ล่ะ
อืม
ข้างล่างเห็นบ่
มุมเดียวครับนี่จนมาเครื่องตาครับโอ้ย